สวัสดีครับผมดลพิวัฒน์ ปีรายพาสครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันพรสวรรค์เจนใจนะคะกับรายการที่เชิดชูคนดีในรายการคนดีเพื่อแผ่นดินค่ะ
วิกฤตการณ์เนี่ยในปีนี้เนี่ยรุนแรงมากๆนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นเหมือนเหมือนกันก็คือน้ำใจของคนไทยทุกๆคนเนี่ยที่ร่วมกันเนี่ยส่งให้กับผู้ประสบอุทกภัย
ใช่แล้วล่ะค่ะจะเห็นได้ว่านะคะน้ำใจของคนไทยหลั่งไหลออกมานะคะแล้วก็ไม่เคยที่จะขาดหายกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเชื่อเถอะครับว่าปัญหาทุกๆอย่างเนี่ยพอมีได้สักวันหนึ่งมันก็จะผ่านพ้นไปได้แต่ขออย่างหนึ่งครับเราต้องมีกำลังใจนะครับแล้วเราก็จะฝ่าฟันทุกๆอย่างไปได้ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ทางรายการของเรานะคะก็เป็นอีกแรงหนึ่งค่ะที่ร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยทุกๆท่านนะคะให้ยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้ต่อไปค่ะ
ครับวันนี้นะครับรายการนำเสนอคนดีท่านใดยังไงไปชมพร้อมกันเลยนะครับ
เชิญรับชมเลยค่ะ
อุดมญาณนโมลี ดวงจันทร์สีคืนผ่องเพ็ญ อยู่ยืนลูกหลานเห็น เป็นมิ่งขวัญ ของชีวิต พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต สอนนะโม มโนจิต ขอคุณพระไตรรัตน์ ช่วยขจัด ภัยทั่วล่า ทั้งแผ่นดินท้องนภา งามเย็นตาจันสีผ่องเพ็ญ
ขอเจริญพรท่านสาธุชน ผู้ที่ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย สำหรับ เดชพระคุณ หลวงปู่พระอุดมญาณโมลีหลวงปู่จันทร์ศรี จันททีโป แสนมงคล ท่านเป็นคนเกิดที่บ้านโนนทัน ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่ง จะมีชนมายุครบ หนึ่งศตวรรษคือร้อยปีในวันที่สิบตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในโอกาสที่ บริษัทคนดีเพื่อแผ่นดินได้แสวงหาบุคคลผู้ที่ ได้ทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและพระศาสนานั้นเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา หลวงปู่นั้นเป็น ลูกชาวไร่ชาวนา และก็ได้เจริญเติบโตในวัดเป็นส่วนใหญ่ คือหลังจากที่เป็น สมณเณรแล้วก็ได้ธุดงค์ ไปยังสถานที่ต่างๆตาม พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยเฉพาะก็อยู่ที่วัดป่าแสงอรุณบ้างไปอยู่ที่วัดป่าวิเวกธรรมบ้าง แล้วก็ได้เดินทางไปอยู่กรุงเทพที่วัดบวรนิเวศวิหาร จากนั้นก็ได้รับการศึกษาทางนักธรรมบาลีมา จนเป็นที่เป็นที่เพียงพอแก่ความต้องการแล้วก็ได้รับการให้ไปปฏิบัติศาสนกิจณจังหวัดต่างๆหลายแห่ง หลวงปู่นั้นเป็นพระผู้ที่ มีรัตตัญญูภาพคือมีอายุมั่นขวัญยืนมานาน มีอายุถึงหนึ่งร้อยปีแล้วก็แปดสิบพรรษาซึ่งจะหา พระที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่มีอายุพรรษามากอย่างนี้ก็คงจะยาก เพราะฉะนั้นในโอกาสที่ วันเป็นมงคลวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็จึงขอให้ท่านทั้งหลายได้มีความเชื่อมั่นว่าหลวงปู่ของเรานั้นเป็นผู้ที่ มีชนมายุ ยิ่งยืนนานมีพรรษาการที่มาก ผู้ที่ถ้าหากจะปฏิบัติตนอยากจะมีอายุมั่นขวัญยืนไม่ใช่แต่เพียงความปรารถนา ไม่ใช่แต่เพียงความต้องการเท่านั้นจะต้องอาศัยการปฏิบัติด้วย ปฏิบัติที่นี้ก็ ให้รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ให้มากๆพยายามที่จะต้องให้มีมีเมตมีมีธรรมะเกื้อหนุนกันก็คือเป็น เกี่ยวกับเมตตากรุณาสัมมาชีวะปรทารสันโดษสัจจะแล้วก็มีสติสัมปชัญญะก็คือหลักของมนุษยธรรมและกัลยาณธรรมนั่นเองเป็นหลักสำคัญ เป็นความคิดของคณะสงฆ์ขอให้งานนี้อยู่ในงานของคณะสงฆ์ทั่วประเทศในคณะธรรมยุตนะ แล้วก็ได้มอบหมายให้ ท่านเจ้าคุณพระราชพิวัฒนาธรท่านเจ้าคุณพระราชยานกวี เป็นเป็นผู้ดำเนินการในการประสานงานกับทางสำนักราชวังเรียกว่าหลายฝ่ายได้ร่วมกัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ คุณดวงพิวัฒน์คะเป็นยังไงกันบ้างคะ พลังแห่งศรัทธานะคะของพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่มีต่อพุทธศาสนาค่ะ
ใช่ครับ ผมเชื่อนะครับว่าเมื่อมีศรัทธาเนี่ยพลังของความศรัทธานี้จะไม่มีวันเสื่อมคลายจากคนไทยไปแน่นอนครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพลังแห่งศรัทธากันต่อเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับพระเดชพระคุณหลวงปู่จันทร์ศรีหรือพระอุดมญาณโมลี รองสมเด็จพระราชาคณะวัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ เราถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญมากเพราะว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่มีอายุครบหนึ่งร้อยปี ในวันที่สิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็แปลว่าหลวงปู่เกิดเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ คือร้อยปีที่แล้ว การที่พระเถระรูปหนึ่งหรือใครชีวิตหนึ่งจะมีอายุยืน ครบหนึ่งร้อยปีและแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนั้นถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่ที่ยิ่งใหญ่มาก ใครได้กราบไหว้บูชา พระเถระ หรือว่าบุคคลที่มีอายุยืนท่านก็บอกว่า จะทำให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์วัดบวรนิเวศวิหารได้ส่งหลวงปู่ มาอยู่ประจำที่วัดโพธิสมภรแห่งนี้ ก็เรียกว่าสานต่องานที่ หลวงปู่พระธรรมเจดีย์จูมปันทุโลเนี่ย ได้ทำเอาไว้เป็นอย่างดี ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ ได้ทำให้วัดโพธิสมภรนั้นเป็นศูนย์กลางการศึกษา พระไตรปิฎกวิชาภาษาบาลี เราเรียกกันว่าศูนย์บาลีศึกษาอีสานธรรมยุตโดย ให้ภาคอีสานทั้ง สิบเก้า ยี่สิบ จังหวัดนี้ ส่งเยาวชนที่อยากจะบวชเรียนมาเรียนหนังสือที่นี่ ทำให้มีศาสนทายาทที่มีคุณภาพสืบอายุพระพุทธศาสนาแม้อาตมาภาพเองก็เรียกว่าเป็น เหลนศิษย์ของหลวงปู่ได้รับมรดกตกทอดได้รับการศึกษาที่นี่มาตั้งแต่เยาว์วัย ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร ท่านสาธุชนทั้งหลาย วัดโพธิสมภรนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญมาก ในประวัติศาสตร์ของ จังหวัดอุดรธานีของภาคอีสานก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นวัดที่พระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรโพเนติโคได้สร้างขึ้นมาแล้วก็ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองแผ่นดินในราชวงศ์จักรี สิ่งสำคัญที่สุดที่เราภูมิใจก็คือว่า ในพระอุโบสถนั้นมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุเจ็ดร้อยกว่าปีนั่นก็คือพระพุทธรัศมี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงหลวงปู่ ในฐานะที่เป็นบุคคลสำคัญของแผ่นดินคนหนึ่งนั้นเราก็มองดูว่าหลวงปู่ได้ทำอะไรทำอย่างไรบ้างเพื่อลูกเพื่อหลานประสานความสมัครสมานสามัคคี ระหว่างคณะสงฆ์ระหว่างประชาชน เหตุเกิดที่ไหนพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะไปที่นั่น อาตมาภาพเองในฐานะที่เป็น หลานศิษย์หรือว่าเหลนศิษย์ก็ว่าได้เกิดมา ทันหลวงปู่เนี่ยมีความภาคภูมิใจมากเมื่อได้มา อยู่ถึงบั้นปลายชีวิตของหลวงปู่ร้อยปี ก็มีความรู้สึกว่าปลาบปลื้มปีติยินดีเหลือเกิน และอยากจะให้ มีพระเถระอย่างนี้ ในภูมิภาคของเรามากยิ่งขึ้น สำหรับประชาชนลูกหลานที่อยู่จังหวัดอุดรธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ตามตอนนี้หลวงปู่ทิ้งมรดกสำคัญเอาไว้ให้พวกเราดูแล นั่นก็คือใครอยากจะมาเรียนสมาธิ สามารถจะมาเรียนได้ทุกวันที่วัดโพธิสมภรณ์ซึ่งเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาในอดีตสมัยพระเดชพระคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลและหลวงปู่มั่นนั้นถือว่าเป็นเสมือนกับตักกศิลามีหลักสูตรสอนวิชาสมาธิซึ่งเป็นวิชาที่เหมาะสม กับยุคสมัยของ โลกยุคใหม่ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย มีของดีอยู่ในร่างกาย ในจิตใจของเราแล้วเนี่ยก็ขอให้เราทั้งหลายหันกลับมารักษาศีลเจริญสมาธิปัญญา ฝึกพิจารณาอารมณ์ของตัวเอง delete ทิ้งทุกวัน format ทิ้งทุกวันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข
คุณผู้ชมคะ ถึงแม้บางที่นะคะจะน้ำจะได้ลดลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าบางที่ค่ะน้ำก็ยังคงท่วมขังกันอยู่นะคะ แต่ว่าเราทุกคนค่ะก็คงจะต้องร่วมกันฟื้นฟูให้แผ่นดินไทยของเรากลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ
ครับถึงแม้นะครับว่าน้ำเนี่ยกำลังจะลดลดลงนะครับแล้วก็หรือแม้แต่บางที่เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการฟื้นฟูเนี่ยก็หวังไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าน้ำใจของคนไทยทุกๆคนเนี่ยจะยังอยู่ยั่งยืนนานตลอดไปครับ
ใช่แล้วค่ะ เรามาช่วยกันฟื้นฟูนะคะ ประเทศไทยให้ดีดังเดิมนะคะ เอาละค่ะ ช่วงหน้านะคะนายคาวบอยของเรามาอีกแล้ว
อืมครับ
ไม่รู้เขาว่าจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกัน
ครับยังไงเชิญรับชมพร้อมกันเลยนะครับ
ไปชมเลยค่ะ
สนับสนุนโดย
Investor Forum สร้างศักยภาพให้เกิดมูลค่าทางธุรกิจและตัวคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้พาท่านผู้ชมมาตะลุยถ้ำเพียงดิน แห่งวัดถ้ำศรีมงคลจังหวัดหนองคายกัน และในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ณถ้ำแห่งนี้ ถ้ำที่กล่าวขานกันว่าเป็นเมืองพญานาคครับ หลวงพี่ครับหินที่เรียงเป็นชั้นเป็นชั้นนี่มีความหมายยังไงครับ
อ๋อ มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านเขา ที่เขามาขอพร แล้วถ้าสำเร็จผลเขาจะมาก่อเจดีย์หินขึ้นไว้ แล้วส่วนมากเขามาขอพรอะไรก็ได้สมปรารถนา ชาวบ้านเขาก็เลยมาก่อเจดีย์หินขึ้น เพื่อสักการะบูชาเหล่าพญานาค อ่ามาถึงจุดที่สี่ จุดที่สี่นี้ เขาเรียกว่าห้องธิดานาคราช มันเป็นห้องของธิดาพญานาคที่เป็นความเชื่อ
ครับ
อ่า
เชื่อกันว่า
เชื่อกันว่าเป็นห้องธิดาพญานาค แล้วก็ บางคนเขามาที่ฐานถ่ายรูป
ครับ
ถ่ายรูปตามห้องเนี้ย เขาถ่ายไปแล้วติด เป็นรูปพญานาคขึ้นมา
ครับ หลวงพี่ครับจุดนี้เรียกว่าจุดอะไรครับ
อ่า ตรงนี้คือช้างสามเสียน
ครับผม
ทุกคนที่มาเที่ยวถ้ำแห่งนี้ต้องได้ผ่านที่จุดนี้ เพราะว่าที่จุดนี้มันจะไปทะลุ จุดที่ห้าคือ ห้องพระคัมภีร์
ครับ
ทุกคนต้องได้มาลอดท้องช้าง แล้วก็ไปขอพร แล้วก็เอามือไปลูบงวงช้างที่อยู่ด้านหน้า
เป็นรูปแล้วก็อธิษฐาน
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีหินย้อยออกมาคล้ายๆงวงช้าง
ครับ
เขาจะลอดรูนี้เข้าไปแล้วก็เอามือลูบ จุดนี้คือจุดที่หก
จุดที่หกครับ
เขาเรียกว่าห้องพระคัมภีร์
ครับ
พระคัมภีร์ของเหล่าพญานาคทั้งหลาย
ครับ
ใช่ แล้วก็จะมี หินจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมคล้ายๆหีบ เขาก็เลยเรียกว่าห้องนี้เป็นห้องพระคัมภีร์แล้วก็หีบสมบัติ
หีบสมบัติ
จุดนี้คือจุดที่เจ็ด คือเป็นที่ตั้งของเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ริกธาตุ
นี่คือทางวัดได้สร้างขึ้นเหรอครับ
ใช่ มีพวกโยมศรัทธาจากกรุงเทพเขามาสร้างถวาย ให้เขามาสร้าง
อ๋อ
แล้วก็นำพระบรมสารีริกธาตุมาสร้างมาบรรจุไว้ที่นี่ นี่คืองู
อืม
ที่อยู่ในนี้แหละ โอกาสที่จะได้เห็นงู งู งูเนี่ยยากมาก
ครับ
จุดนี้คือจุดสุดท้ายพอคนมาเที่ยว ครบทุกเจ็ดจุดแล้วก็คือมาจุดที่แปด มาไหว้ขอพรสักการะ องค์นาคปกและก็ รูปหล่อของปู่อินทานาคราชและก็หลวงปู่ศรีสุโธ เพื่อจะขอพร
ท่านผู้ชมคงสงสัยเหมือนกับผมว่า ธรรมชาติเป็นผู้สร้างสรรค์ถ้ำแห่งนี้ขึ้นมา หรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติกันแน่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือความศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่ได้สอนไว้ณถ้ำแห่งนี้ครับ วันนี้หมดเวลาของผมนายคาวบอยพาตะลุยแล้วนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเรายังมีเรื่องราวของบุคคลที่ทำความดีมานำเสนอและสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆมานำเสนอทุกๆสัปดาห์กันเลยนะคะ
ครับ เชื่อเถอะครับว่าคนที่กระทำความดีนะครับจะต้องได้รับเกียรติจากรายการคนดีเพื่อแผ่นดินแน่นอนครับและทางรายการเองก็ได้ร่วมกับมูลนิธิพิพัฒน์ปรีดาวิภาสครับได้ทำกิจกรรมดีๆกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาครับ
ใช่แล้วค่ะกับโครงการดีๆนะคะนั่นก็คือน้ำท่วมไทยน้ำใจไทยไม่ทิ้งกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสามารถบริจาคนะคะสามร้อยบาทก็จะได้รับเสื้อสวยๆแบบนี้หนึ่งตัวค่ะ
ครับนอกเหนือจากเสื้อนะครับรู้สึกว่ายังจะมีสมุดโน้ตด้วยนะครับ
ใช่แล้วเป็นไดอารี่นะคะสำหรับปีหน้านั่นเองนะคะก็คุณผู้ชมสามารถบริจาคได้นะคะเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็รายได้ทั้งหมดนะคะที่ทุกคนได้บริจาคเราจะไม่หักค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะจะนำไปนะคะฟื้นฟูให้กับผู้ประสบภัยนั่นเองค่ะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับท่านใดที่บอกว่าสนใจอยากจะไปซื้อเองเลยค่ะ
ครับก็
ซื้อได้ที่ไหนคะ
ก็เชิญได้ที่อาคารเล่าเป้งง้วนที่อยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับมีจำหน่ายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
ใช่แล้วค่ะยังไงนะคะเราก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะคะที่สามารถจะช่วยฟื้นฟูเมืองไทยให้กลับมาดีอย่างเดิมได้ด้วยค่ะ ค่ะและคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะสามารถส่งไปรษณียบัตรนะคะแนะนำและติชมรายการแล้วก็สามารถชมรายการย้อนหลังของเราได้นะคะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คนดี ดอท คอม ค่ะ
ครับแล้วก็ทางรายการนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกๆคนและคนดีทุกๆคนครับ
ใช่แล้วค่ะสัปดาห์นี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตราบมีลมหายใจ เพื่อหลายชีวิตให้อยู่ดีต่อไป คนดีเพื่อแผ่นดิน คนดีเพื่อแผ่นดิน